มา
พี่โต้งยินดีที่ได้รู้จักน้องปันปันนะครับ
ข้ามาแล้วข้ามาแล้วทางนี้ข้ามาแล้วนะ
โอ้โหทำไมไม่บอกก่อนนะ
เอา
ตายแล้ว
เหมือนเคยบอกนะ
จบเลยคราวนี้เราจะไปยังไงล่ะครับเนี่ย
ลง คนเยอะอย่าลง เบียร์เฮียละ30นะ
เอ้า
เอาไปบอลงอ่ะ
แล้ว โอ้โห
ก็เปิดตอนนี้ได้ไหมล่ะ
เปิดไม่ได้
ไม่ได้เอาเหรอ อุ้ยว้ายมีแจ้งเตือนนั่นไงแสดงว่า
<coughs> ผมก็แจ้งเตือน
ไม่ธรรมดา
น้องปันปันกินข้าวยังเนี่ย
สวัสดีครับ ยังไม่มีใครสวัสดีไปก่อน
ชีวิตยูทูบเบอร์
ถูกต้อง <laughs> ต้องบังด้วยนะต้องบังด้วยนะ
อเล็ก
เล็กเหรอ
อเล็ก
ใช่หรือเปล่า
ใช่
คุณอเล็กบริเมน
ใช่สิอเล็ก เอ้า
ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ได้ไงมาทิ้งขยะหน้าบ้านอเล็กก็อเล็กสิ
มันไม่ได้ยิน มันหูตึงมันเป็นไม่สบาย
อยู่ในตัวเมืองนครพนมเหรอคะ น้องเมย์เคยไปเที่ยวอยู่ค่ะ ใช่ครับใช่ครับอยู่ในตัวนครพนมครับ
นายาง
นครพนมตอนนี้มีชิงช้านะ ชิงช้าเหมือนเอเชียทีอะ
ยู ดูหน้าจอยูขึ้นเหมือนไอไหม
อะไรอะ
ตรงข้างกดไลค์อ่ะขึ้นไหม
ตรงข้างกดไลค์
ดูได้หน้าจอนี่
เหรียญน่ะนะ ก็มีขึ้น
อ๋อเหรอ
มันก็มีปกติ
อ๋อเหรอโอเค
แต่มันไม่ขึ้นเงิน
ประเด็นอยู่ตรงนี้
เฮ้ยแต่ว่าของผมมันเป็นบาทนะมันไม่ใช่เป็น US นะ เนี่ยมันเป็น B อ่ะ จริง
เหรอ
ใช่มันอันนี้มันเป็น US ไงอันนี้มันเป็นบาท
ใช่อะ ไม่รู้ตอนตั้งหรือเปล่าสวัสดีครับ
น้องเมย์เคยนั่งรถตู้ไปบ่อยค่ะโอ้มาชิงช้านะครับน้องเมย์
กินข้าวยังกัน ครับ
ตอนนี้ชิงช้าเขาเปิดแล้วแต่ว่า
สวัสดีครับ
ตอนทดลองนั่งเขาหมดโปรแล้ว
ได้ยินเสียงผมไหมครับ ได้ยินชัดไหม
ตอนนี้เขาเป็น ผู้ใหญ่อะ
ได้ยินเสียงผม
บัตรละ 80
ได้ยินเสียงผมชัดไหมครับ
เด็กบัตรละ 40นะครับ
ได้ยินเสียงชัดไหม
มาครับบรรยากาศดีตอนนี้
ฝากกดไลค์ให้หน่อย
ล มเย็นสบาย
ถูกใจให้หน่อย ถูกใจให้หน่อยได้ไหมขอร้องครับผมขอร้องล่ะผมขอร้องล่ะทุกคน มี2คนเองผมขอร้องล่ะ สงสารผมหน่อย
น้องเมย์เคยนั่งรถตู้ไปบ่อยค่ะ ครับผม
สงสารผมหน่อยครับผมมี2 คนดูเอง
น้องเมย์โตแล้วไม่กล้าเล่นหรอก ไม่มันเป็นชิงช้าที่มันใหญ่มากเลยนะ นั่งทั้งหมดอยู่สี่คน แล้วมันเป็นชิงช้าใหญ่ๆอ่ะ สูง 49.5 เมตร
วันนี้ท่านไม่โปรดเลย
เดี๋ยวก็มา
สงสัยไม่ลงช็อตท่านก็เลยเหวี่ยง
ไหนเพิ่งกี่นาทีโอ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาใจเย็นรอไปก่อน
อ๋อเอ้ย Hello, don't tie to me. Oh, yes, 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 yes.
อืม
Thank you so much for watching. Where you from?
โอ้โห
Im what's เอมนาเอมินาเอมินา เอมินา I'm not sure if your name I call you is correct.
เดี๋ยว สักหน่อยนะครับประมาณสัก2 นาทีเนาะเดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปทำภารกิจส่วนตัวก่อนแล้วจะมาใหม่
มาใหม่ด้วย
อีกสักหนึ่งรอบ
มาใหม่ด้วย
กลางเดือนนี้จะไป
มาใหม่ด้วย
จะถึงงานมข
What's your name?
อ๋องานเกษตรที่มขอ๋อ
เฮ้ย มันจะเอาวันที่เท่าไหร่อ่ะวันที่10ไหม
กลางเดือนเนาะกลางเดือนก็ประมาณช่วงวันที่15เนาะ
ไม่
กลางเดือนไง
ถ้าโอ้ถ้าวันที่10อาจจะไปไง
อืม <coughs> มีแต่งานเนี่ยงานกาชาดเนี่ย
มีไหมมีโอ้ไม่ไปไม่ไปวุ่นวาย
งานกาชาดสกลนคร
ไม่ถ้างานเกษตรอาจจะไปดูต้นไม้ไงพาพี่ไปดูต้นไม้ไงโอเค ไทยอ่ะ
จะยากเลย
เอาอยู่ไทย ผมคนไทยนะครับผม
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับทุกคน โต้งขอบคุณทุกคนมากนะครับตอนนี้ที่ทุกคนมาให้กำลังใจโต้งนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ไปด้วยนะครับ
อืม
อ๋องานไหมขอนแก่นเพิ่งเสร็จอ๋อ
เสร็จทำไมได้ไปล่ะ ลีไทย ลีไทยสรุปเป็นคนไทยไหม อยู่ไทย
อืม โอเคเลย
Where you from? Where you from?
bye bye ค่ะขอบคุณครับน้องเมย์ขอบคุณครับ
นานา 27 Where you from?
แล้วมีโอกาสได้คุยกันใหม่ นะครับ bye bye เดี๋ยวสักหน่อยพี่ก็ลงเหมือนกันแล้วนะ ครับ
Where you from? นา27 Where you from? Thank you so much for watching.
น้องเมย์ขอตัวก่อนค่ะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจทุกคนนะ ครับ
Where you from?
ที่เข้ามาให้กำลังใจตอนนี้โต้งก็ขอบคุณมากครับผม
Where you from? Where you from?
บ๊ายบายครับทุกคน
Where you from?
เดี๋ยวยังไงก็ <coughs> ขออนุญาตเหมือนกันครับขออนุญาตเหมือนกัน
Lee, where you from?
เดี๋ยวยังไง
Please,
น่าจะประมาณ
please answer me.
10 นาที15 นาทีอาจจะขึ้นใหม่อีกรอบนะครับทุกคน
Cambodia.
มีโอกาส
Oh, yes.
ใครก็ มาคุยกันเนาะ น้องเมย์จะอาบน้ำ แล้วก็จะนอนแล้วค่ะโอเค
Hello, are you okay, Cambodia?
ครับต้องอาบน้ำแล้วเพราะว่าลมเย็นมากหนาวมาก
Are you okay, Cambodia?
No no เลย มา Cambodia เลย
นี่มี Cambodia มาเนี่ย โอเค Cambodia.
คุยก่อนไหม
Thank you. Thank you.
หลับฝันดีค่ะเช่นไงครับน้องเมย์สวัสดีครับ
<laughs> Okay, thank you, Cambodia. How do you feel?
พี่ก็ไปเหมือนกันแล้วบ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะ ครับที่เข้ามาดูไลฟ์
How do you feel? What you think about
บ๊ายบาย ครับไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวมาใหม่ ไปทำภารกิจส่วนตัวเหมือนกันก่อน
Lina? Lina, Lina. What do you think about Thai and Cambodia? Oh, What do you think? What do you think about Can and Cambodia?
73แชท8คนติดตามนะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหม Hello, are you here? You stay here, Cambodia.
เด้อ
How do you feel Thai
สมมติ
and Cambodia? Who is start the war?
Do you feel อย่างนี้หรือ ตัวยิ้มคุณนะ
Who is start war? เอาใคร start war ก่อน <laughs> เว้ย
ตัวยินก่อนโอ้โห โอ้โห
<laughs>
แรงสุดๆ
แรงไหมอันนี้แรงนะ อันนี้แรงนะ15 20คนสวัสดีครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะ
ชีวิตยูทูบเบอร์ ติดแท็กสินค้าเลยดีกว่า
หวัดดีงับ
เสื้อ
หวัดดีงับ แปะอะไร แปะตอนไลฟ์เหรอ
กันหนาวใช่
เออลืมอ่ะ เออว่ะ
เสื้อ
เออลืมอ่ะ you I forget my god
กันหนาว มันหนาวอีหลี
ที่จริงควรแปะนะ สวัสดีครับ คนเมื่อกี้คุยอะไรเหรอครับ ไม่รู้เหมือนกันคนเมื่อกี้เนี่ย เขาบอกว่าอยู่แคนโบเดียนี่ก็เลยถามว่าคิดยังไง ไทยกับแคนโบเดียเนี่ย
เฮ้ยพี่พูดยังไงไม่ได้
คิดเห็นอย่างไร แต่ก็ช่างมัน
ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน
no comment ก็แล้วกัน อ่ะ มา enjoy กันตรงนี้นะครับ อือฮึ enjoy กันตรงนี้ ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้หรอกนะ ให้มันมาม่าไปเลย
พูดไม่ พูดไม่ได้
อ๋อพูดไม่ได้ เออสวัสดีครับณัฐวุฒิปิยังณัฐวุฒิปิยังอย่าลืมกดติดตามให้ผมหน่อยนะ จุด3จุด กด3จุด แล้วก็กดถูกใจผมด้วย สวัสดีครับ20คนสวัสดีครับ มามามาเยอะๆ คุยกัน
20เลยเหรอ อันนี้นี่คืออวดใช่ไหม
ไม่ได้อวด เออ ก็ได้
เรียกว่าอวดนะเนี่ย
<laughs> มาคุยกันครับ มาคุยกัน มีเรื่องอะไรคุยกันมาคุยกันได้เลยครับผม กินข้าวกันยัง ทุกคนครับ กินข้าวกันยัง เอาเลยเหรอ พักก่อน
ยังไม่ผมจะเปิดเพลงผมก็กลัวโดนอีกคนหนึ่งโดนบล็อกไง
อย่าเลย อย่าเลยสงสารข้าเถอะ
คือถ้าจะแบบว่าเราไปเปิดเพลงก็จะเหมือนไปบล็อกอีกคนหนึ่งมันก็
เดี๋ยวข้าจะเปิดบ้าง <laughs> เอาสิ
เฮ้ยไปเปิดก่อนแล้วไปเปิดที่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กินข้าวกินน้ำกันหรือยัง Hello everyone 17 คนดูสวัสดีครับ ฝากกดไลค์ให้หน่อยมุมขวาบนกดไลค์ขอใจกอดๆหน่อยครับ Send me emotion please send me emotion is heart นี่เนี่ย ภาษาอังกฤษพูดไปก่อนนะครับ ถูกผิดค่อยว่ากันนะครับ พูดไปเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ยังไม่ได้กินครับ อ้าวอย่าลืมกดติดตามพี่นะ ถ้าอยากให้พี่ติดตามกลับเดี๋ยวบอกพี่นะ เดี๋ยวพี่กดติดตามกลับได้เลย29คนนะครับ สวัสดีครับ29แต่ว่าสวิง
<coughs> เฮ้ยแล้วเราจะไปดูคนที่เขาคอมเมนต์เรายังไงวะเนี่ย
เอา ต้องลงให้มันอัปโหลดเสร็จก่อน
เอ้าเหรอ
ใช่หรือไม่ก็ฝากถ้าอยากให้กดติดตามกลับก็ฝากไปคอมเมนต์ที่ช็อตไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าคอมเมนต์ก็จะแจ้งเตือนหรือคลิปที่เป็นคลิปยาวน่าจะดีไปกดแบบไปคอมเมนต์ว่าติดตามแล้วนะครับฝากผมด้วยอะไรเงี้ยผมก็ติดตามกลับนะโดยปกติแล้วผมไม่ได้ทิ้งใครนะถ้าผมลืมก็ทักผมมาได้เลย ใช่ฮะทุกคนฮะ ขอบคุณนะครับผม
บูวันนี้ท่าน
ผมกดติดตามไปแล้วครับกดไลค์ไปแล้วครับขอให้คนติดตามเยอะๆนะครับครับขอบคุณครับถ้าทำช่องพี่กดติดตามได้นะถ้าไปคอมเมนต์พี่เนาะ
ฮะ
ขอบคุณนะครับ
11 คน
อะไรเอ่ยใช่สวิง จบ ไหมทนาเลบีบีทาคืออะไรอ่ะ I don't know สวิง18แล้ว สวิงเมื่อกี้29
โอ้โห น่าอยู่ประมาณนี้แหละเนาะ
อือฮึ แต่เมื่อวาน56เลยนะ
คิดว่าน่าจะขึ้นอีกรอบนึงน่าจะไปอยู่นะเนี่ย วันนี้
นี่ 10 นาทีเองนะครับ
ก็ใช่ไง วันนี้แปลว่าเขาประทานพรให้แล้ว
เออแต่ไม่ใช่วันของไอนะ วันนี้ไม่ใช่วันของไอนะไอพูดเลย
คนเจนใหม่มันความไฟแรงมันก็ต้องมาเยอะกว่าไหมอะ
เออเอารถ คุณอีฟานี่ from Thailand แจ็คตะบะคุงยังกกอยู่ข้างหลังนะบอกคนมาอยู่มาแม่เพราะคนหนาว <laughs> ฟันนี่ from Thailand
คุณไม่มาไลฟ์คุณไม่ได้หรอกบอกได้เลย
ใช่วันนี้ from Thailand ต้องมาอย่างเงี้ยมีกิจกรรม
ถูก
ที่จริงฟันนี่ from Thailand ต้องเผื่อมันอยู่ตรงนี้ว่าพื้น มันต้องไลฟ์ตอนมาทำกับข้าวนั่นแหละ
ไลฟ์ตอนทำกับข้าวมันแป๊บเดียว
ต้องแบบต้องลากหน่อยลากยาวหน่อยนิดนึง
ใช่แต่ว่ามันเขาไม่ได้ต้องทำยาว
ต้องลากมาสัก 30 20 30
แต่ ว่า ต้องเรียกว่าต้องไลฟ์ตอนกินข้าว
ใช่ ถ้ามีเพื่อนหลายคนยิ่งจะดีต้องไลฟ์แบบมีกิจกรรมสนุกสนุกเออได้เลย
นี่ดูพี่เชฟดิ
โอ้
นี่
พี่
นี่นี่นี่เห็นไหมนี่
yes I know พี่เชฟคือสถาปนาแกแล้ว
ใช่ผมก็อยาก
เขาอยู่คนละจุดกับเราแล้ว
มีเหมือนพี่เชฟเลย
พี่เชฟคือ CEO ใหญ่แล้ว ครับ พี่เชฟอะ CEO ใหญ่แล้วเอาดีๆ
ผมอยากมี moment เหมือนพี่เชฟมากเลยเนี่ย
แล้วพี่เชฟได้โล่ด้วยนะ
ก็โล่แสนไง
เออ แล้วก็แต่ละคลิปพี่เชฟก็คือโอ้โห
ผมบอกเลยว่าปีนี้เนี่ย
โอ้โห
โล่ต้องเข้าผมครับ
ต้นปีตั้งธงเลยเนาะเออ
ตั้งธงเลย
ทางงานจุนก็จะแบบขยันขันแข็ง
เอ้า
ไปก่อนนะครับไปกินข้าวก่อนครับเดี๋ยวค่อยเจอกันครับครับขอบคุณมากนะครับแวะเวียนมาหาผมได้บ่อยๆนะ
คิดดูว่าตอนนี้ผม26,000นะ
อยู่
เหลือแค่อีกเจ็ดพูดง่ายๆเหลืออีก75,000นะ
คือยูรู้ไหมว่ามันสวิงเพราะ ที่มันพุ่งนะอยู่ต้องหาอย่างนั้นอีก ถ้าอยู่ไลฟ์แบบนี้น่ะเหนื่อย หมายถึงว่าไม่ใช่เหนื่อยนะ คือ โอกาสเนี่ยมันช้ากว่าแต่ถ้าอยู่มีแบบนั้นอีกเนี่ยถ้าท่านโปรดอีกเนี่ย รับรอง คลิปละหมื่นก็คือท่านโปรดก็คือ ชิลเลย
ก็ไม่รู้อ่ะถ้า75,000อีก75,000ผมก็ได้ตามเป้าผมแล้วนะ โล่อยู่ในมือผมแล้วอีก75,000
ผมด้วยผมก็ตั้งธง
ผมบอกให้ทุกคนติดตามผมทั้งโรงเรียน ก็ไปเท่าไหร่แล้ว
300
อ่ะเห็นไหม300
นี่ใครติดตามไม่แจกเงินเลย <laughs> 20 บาท
แล้วถ้าบอกว่า ไปแนวบอกโรงเรียน นักเรียนทุกคนเปิดโทรศัพท์ดิ
นี่ก็ได้นะเวลาออกไปอะไรเนี่ยเพราะว่าตอนไปสอนระยะสั้นไปอะไรเนี่ย
โอ้โหแรงมากเดี๋ยวผมจะไป
ได้ตลอดเพราะว่าเป็นวิชาพวกนี้ไงแล้วก็สอนพวกนี้แล้วก็นี่ไงอย่างเช่นยกตัวอย่างแล้วก็
เดี๋ยวผมจะไปด้วย
ไม่โอ๊ยฉันไม่ได้ไปเทอมนี้เลย อย่าให้ไปเถอะขนาดแค่นี้กะ ก็ดูเอานั่นแหละมันไม่ใช่ว่าอะไรนะ คือภาระบางทีต้องเคลียร์ต้องอะไรแล้วก็ถูกต้องอะไรที่ไม่ได้ไป
จบจบจบ
โอเคคือ sorry I'm sorry
No working
I'm sorry working student กินข้าวแล้วสวัสดีครับ10 คนเอ้ยหรือ10 คนเองเหรอจะไร มาอีกหน่อยสัก30ขอร้อง
เฮ้ย
ไม่ใช่อเล็กใครอู๋เหรอ
จะมาอู้อย่าง
อู๋ไปนอนบ้านนู้น
ก็อเล็กมาวางของนี้ก็เดินไปนู่นเนี่ย
แล้วมันทำไมไม่ตอบกลับเรา มันไม่ได้ยินตามันไม่ดีหูมันไม่ได้ยิน
ผมพูดไป
ไม่รู้ จะได้ยินอยู่เสียงลมมันพัดไง สวัสดีครับทุกคนครับ
โอ้แต่ว่า
ทุกคนคัช <laughs> ต้องพูดคัช
เกมไปจริงเหรอเนี่ย
ว่าพื้นมาดูเผื่อมันอยู่ในไลฟ์ อีสาขาว อย่าลงคออีกเด้อ คือ ถ้าเขาไปแล้วเขาไปหาใครเนี่ยเขาจะไม่ชวนใคร เหมือนครูจูนเนี่ยเวลาออกไปข้างนอกเนี่ย ฉันต้องชวน ใครก็ได้ผ่านมาฉันชวนหมดเพราะว่าอะไร ฉันไม่มีจุดประสงค์ ฉันไปคนเดียวอยู่แล้วฉันชวนหมด ปกติใครจะอยากไปคนเดียว
ผมไง
เอา ไม่ใช่ แสดงว่าเธอไปหาคนอื่น
ไม่
15 คนดูครับสวัสดีครับทุกคนครับ ผมเอาอันนี้เอามาคุยกันข้างนอกเฮ้ย อุ้ยพุง เดี๋ยว สวัสดีครับทุกคนครับได้ยินเสียงผมไหม นี่นะผมกินขนมโชว์เลย เนี่ยฟังเสียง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 นะ
รับสายเปล่าวะ
ได้ยินไหมครับ ASMR ไหม ASMR เวอร์ อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง ASMR อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง ดูนะ <laughs> ได้ยินไหม ได้ยินไหมครับ ASMR ASMR จริงๆ
ถ้าผมไป TikTok จะมีคน กี่คนวะ
ไม่2 3อย่าเลย
ไม่ไปมาทางนี้ดีไป
มันเป็นความบันเทิงเฉยๆมันคนละ
ใช่มันเป็นความบันเทิง คือ
มันคนละ objective กันคนละวัตถุประสงค์กัน
การเล่นต่อนี่คือเพื่อที่จะต้อง รับรีวิวนะ หลักๆคือรับรีวิวนะ
ใช่ไง สวัสดีครับ
ไม่ได้มีค่านะ ต่อ
สวัสดีครับบี
ต่อคือรีวิวนะ
สวัสดีครับบีได้ยินไหมครับพวกบีบีเนี่ย
เดี๋ยวให้ลงก่อน
สวัสดีครับบี แป๊บนึงให้ถึงเวลาก่อนไปเยอะแล้วล่ะ สวัสดีครับบี
เอาอีกไหม
ไม่ อะไร
เอาแล้ว
อยู่ว่ามันเหลือเท่าไหร่
โอ้โหเหลือเยอะมาก
อุ้ยยังไม่เข้ายังไม่เข้า
ยังไม่จบ
พอละสวัสดีครับบี20คนดูสวัสดีครับบี บีครับบีมาบ่อยๆบีมาบ่อยๆได้ไหมบีบีครับคุณบีครับบีครับ
ผมไม่ได้เจอน้องสาวผมเลย กลับมานครพนม พรุ่งนี้มันกลับบ้านแล้วเออพรุ่งนี้กลับไปทำงานแล้ว
ผู้ใด
อยู่พาณิชยการ ธนบุรี
อ๋อ
เขาเป็นคนนครพนม
อ๋อรู้ว่าเรามีคนพี่ที่มาอยู่สว่างที่เข้ามาจาก พานิทนไง
พาณิชย์ทนกับแผนกคอมพิวเตอร์ผมนี่เท่ากับเป็นคนในแผนกเขาแล้ว
เอาเหรอ
ทำงานด้วยกันเยอะ
แต่ว่าแกมาก่อนคุณจุนหลายปีแล้วไงน่าจะไม่ได้อันนั้นกัน
ไม่อันนี้คือเขายังทำงานอยู่นู่นอยู่น้อง น้องทำงานด้วยกันเยอะ
หวักลีงับหวักลีงับ <coughs> สวักลีงับ ทุกคนครับ ทำไมเงียบจังเลยทักทายกัน เหลืออีกกี่นาทีเนี่ยเหลือ10 นาทีไม่ถึง10 นาทีผมลงจริงนะอีก5 นาทีผมลงนะ
ลงเลยลงเลย
จะขึ้นนะ อีก5 นาทีผมลงนะมีเงินอยู่นี่แล้วก็ลืมเงินเด้อ สวัสดีครับพี่สี่คนดู พรุ่งนี้มีกี่ชั่วโมงวะโอ้โหบ่ายเต็ม จะลงมาเคลียร์ฝั่งนี้กับเขา โอ้ยบอกว่าละ
อืมคุยไม่ได้คุยไม่ได้คุณจะมาคุยเรื่อง
ไม่ลืม มันเผลอมันเผลอเผลอเรอ มันบดีดอก เพอเรอครับผม
อู้พาผมไปซื้อเสื้อดำเลย
ทำไมหมด
ผมอยากได้เสื้อกีฬาสีดำ
มันหมดเหรออ๋อ นึกว่าเสื้อหมด สวัสดีครับ22คนดูครับอยู่กับผมก่อนได้ไหมขอร้องขอร้อง
มันเหมือนหมายความว่า ซื้อ เหมือนเสื้อบอลิกป่ะ
อ๋อเออวอลิกนะ
เหมือนของเกมอ่ะเหมือนของเกมป่ะหรือของอะไร
อ๋อ ของผมวอลิกขาวเห็นไหมนะแต่ว่ามันเปื้อน
แล้วก็แบบนี้แต่สีดำ
แบบเดียวกันเดะเลยของผมกับเกมน่ะแต่เป็นสีดำของผมมีสีขาว
เพราะว่า เดี๋ยวลงไว้ก่อนเดี๋ยวพูดให้ฟัง
มันชีพลงเหรอมันชีพเหรอ
ไม่หมายความว่า มันเป็นกิจกรรมวันครู
อ๋อโอเคโอเคโอเคช่างมันช่างมัน จบไหม สวัสดีครับ bro สวัสดีครับบีให้สวัสดีอะไรอีก สวัสดีครับบี สวัสดีครับ bro สวัสดีครับบี วันนี้บีจะเปิดคอมนะครับ
อืม
<laughs> บีจะเล่นเกมไหมวันนี้
อันนี้เป็น Access Point อีกตัวหนึ่งเนาะ
อ๋อ yes สวัสดีครับบี บี <laughs> ตลกวันนี้ลืมบีกอฟเนี่ย สารบวนอ้วนๆจะลืมมัน อ่ะคิดดู
เออโอ้โหแรงมาก ชีวิต YouTube จริงๆลำบากเนาะ
เขาก็ทำเหมือนกันจ้ะ มืออาชีพจ้ะ ปิ้ง
ลำบากลำบาก
เราบอกอยู่ ทุกคนอีกแป๊บนึงนะ15คนนี่ค้าง15อยู่นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ว่า15สวิง20 25
ผมค้างอยู่20
เหนื่อยนะบางทีเราก็โม้กันเขามีอยู่2คนเนาะก็โม้กันไปโม้กันมา
ก็เหมือนกันไม่ ก็เหมือนกันตอนเที่ยงเลย
มันเริ่มมันเริ่มมันเริ่ม
มันเริ่ม
มันเริ่ม
มา ได้เฮ้ยแต่มันได้เยอะนะ
มัน มันเริ่ม มันเริ่มปีกกาขาแข็ง
ไม่แต่ว่ามันได้เยอะจริง
เยอะเยอะ เฮ้ย
คลิปเราแรกๆมันไม่ได้เยอะหลักหมื่นเหมือนเขานะ
ใช่มันเริ่มมามันเริ่มดี
แล้วมันได้หลักแสนนึง
ใช่
โอ้โห
อันนี้กว่าเราจะไต่เต้าเต้าไต่แล้วคนมาร้อย
ใช่
ร้อยคน
คน 100คนได้เงินได้คนดูแสนเดียวมันเป็นไปได้ไง
ใช่โอ้โห มันต้องมาแรงแซงทางโค้งแน่นอนเลย
เออ
แล้วไม่คลิปช็อตกิจกรรมมันดีด้วยนะ
เฮ้ยต้องแซง
แล้วมันโมด้วยนะมันคมชัด HD ด้วยนะ <laughs> มันอยู่ไหมมึงอยู่ไหมเนี่ยมึงมาสิ
ซึ่ง ไม่ ไม่ซึ่งอันนั้น iPhone 15 Pro Max เหมือนกันกับผมนะ
เออใช่แล้วคลิปมันคมชัดด้วยนะ
แต่ว่า อันนี้17 Pro
แล้วมันด่าฉันนะมันบอกว่าคลิปฉันไม่คมนะโอ้โห มันอยู่ไหมวะ
ความละเอียดไม่ได้นะ
มันอยู่ไหมวะเออใช่อันนี้เรื่องจริงสวัสดีครับ
บอกเลยนะความละเอียดไม่ได้นะ17 Pro Max นะ
<laughs> พานา โอ้โห ตาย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 
ต้องพิจารณาแล้วแหละ 17 Pro Max แหละ
เออ ผมว่างั้นแหละ ตายหรือเป็นที่เราน่าจะเป็นที่เรา หรือเราไม่ได้ไปตามหาช็อตไม่เราไม่ค่อยตามจากเมื่อก่อนอะผมมากิจกรรมผมนะวิ่งหาตลอดเลยนะ
ก็ไป
ทุกอย่างผมเอาหมด
ก็เพราะ
ทุกอย่างเมื่อก่อนนะไม่ตอนนั้นมันตอนนั้นตอนกระหายกระหายแล้วก็หา นึกออกไหม กระหายแล้วก็หา แต่พอเรามี ตั้งแต่เราเริ่มเปิด มีส่วนนี้ขึ้นมาเนี่ย มีตัวนี้เนาะอ่ะ มีเรียนมีอะไรขึ้นมาเนี่ย ทิศทางมันเปลี่ยน อยู่ก็น่าจะเข้าใจทิศทางมันเปลี่ยนไปประมาณหนึ่ง อย่างกูรู้หรือยังวะเออไม่ได้ล้างรถเลยอยากล้างรถจังเลย โอ้โห
ล้างทำไม
นี่พรุ่งนี้ล้างรถเนาะ เอ้ยกลับไปล้างอยู่บ้านบ้า วัน
ใจผมก็อยากออกมาวิ่งอยู่นะ
เออ
แต่มันหนาวไหมผมก็เลยไม่ออก
เออเออไม่ไหวไม่ไหวมันเกินไปเรา มันหนักหน่วงเกินไป มันต้องเบากว่านี้อีกนิดนึงก่อน โอ้ยหาเงินเปลี่ยนโซก หน้าหรือหลังเยอะยาบโอ้โหดูดิ มันก็ ทนได้ก็ทนไป ตึกตัก
ให้พี่จองเสื้อให้ดีกว่าไหม
อ๋อเสื้ออะไรอีก
เสื้ออบตชาติผมไม่รู้ว่าผอแกจะไปไหมผมกลัวผอแกไม่ไปผมก็จะจองผมก็จะซื้อของผม
อืม จองรถเซาจะมาคุย
ผมจะซื้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย19คนดูสวัสดีครับอีกแป๊บนึงนะอีก2 นาทีนะทุกคนนะ
ช้าง 300
20 คน ผมดีใจมากเลยนะครับ ทุกคนที่ทุกคนมาอยู่กับผมตรงนี้นะครับผม I'm very very happy and appreciated คือแบบมันซาบซึ้งมากเลยที่ทุกคนแบบว่ายังแบบ
โทรหาพี่ดีกว่า
follow back ยังกลับมาหาผมอยู่นะครับ ทั้ง inter fan ทั้งไทยแฟนนะครับ แฟนๆที่อินเตอร์ผมก็พยายามพูดภาษาอังกฤษทั้งเท่าที่ผมพูดได้ นะครับ เพราะว่าผมก็พูดไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยเก่ง แต่ก็มีศัพท์บ้างก็พยายามแบบ ถูๆไถๆไปก็พอได้ พูดผิดพูดถูกบ้างก็ไม่เป็นไรอย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ เนาะแต่ก็พยายามสื่อสารกับแฟนๆต่างชาติเป็นศัพท์พื้นฐานก็ได้สบายมาก นะครับ ผมก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ Thank you Thank you so much ทุกๆคนเลย นะครับ Thank you so much everyone for watching ขอบคุณทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ นะครับ Thank you so much everyone for supporting. Thank you so much for subscribe ขอบคุณสำหรับการ subscribe ขอบคุณสำหรับการติดตาม
ไหนวะ
Thank you for following ขอบคุณมาก ๆ นะครับ เออเล็กไม่สบายหรือเปล่า ขอบคุณสำหรับการติดตาม
ไม่สบาย
นะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้อยู่ด้วยกันไปนานๆ this long time นะครับ แล้วก็ don't forget subscribe อย่าลืม don't forget อย่าลืม subscribe my channel Toto Go Now. My channel name is Toto Go Now.
Very good.
ผมก็จะพยายาม สร้างสรรค์คลิปดีๆ นะครับ ให้ทุกๆคนได้ดูนะครับ I try to make a good content for you นะครับ
ครับพี่
I try to make a good content
พี่อยู่วิไลไหมเนี่ย
for everyone, so I'm very very happy.
ไม่จะถามเฉยๆว่าจะให้จองเสื้อให้หน่อยพอดีผมน่าจะไม่ได้ไปหรอกชาติ
อื้อหือ
เสื้อโปโล
เย็นนะ
ใช่แจ็คเก็ตไม่แจ็คเก็ตมันสีดำไหมเนาะ อืมเห็นเขาเห็นเอ้ยเขามีหนังสือมาแต่ละวิไลแล้ว อือฮึ ไซส์ L ไซส์ L Yes sir ใช่ เป็นไงสบายดีไหมเนี่ย พอเอ้าถ้าดูตามกลุ่มเราไม่น่าก็น่าจะประมาณเมษาไหมอะ ใช่ <coughs> ถ้าเอาตามกลุ่มเรานะน่าจะเมษานะ ก็เขาก็จะไป อบรมก่อนไงพัฒนาก่อนไงแล้วก็ ใช่ มีแต่รุ่นเรารุ่นเดียวครับนอกนั้นเขาอบรมก่อน ถูก อยู่นู่นหนาวหนาวไหมเนี่ยอยู่นู่นอ่ะ ใช้คำว่าเพิ่งเริ่มเหรอ โอ้โห อยู่นี่เนี่ยโหดจัด น่าจะมา10 องศาแล้วเนี่ย
โอเคทุกคนผมจะขอตัวแล้วนะครับ
อือฮึ
ขอบคุณมากนะครับทุกคน
เพราะผมว่า